อย่างหนึ่งช่วงนี้พี่ไม่ไม่ไม่ได้ดูเป็นต่อด้วยไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่เอามาจากเป็นต่อพี่อู๊ดอะเคยดูป่ะเป็นต่อเดี๋ยวพี่พี่ไม่ได้ดูรู้สึกว่าเขาเอามาทำใหม่ใช่ป่ะ มันไม่ได้ไปดูเลยเสียดายมากเดี๋ยวจะหาเวลาไปดูเป็นต่ออยู่ โอเคกลับมาต่อดีกว่าท่านผู้ชมคราวนี้ด่านไหนดี กลับมาที่ริวใช่ไหมตอนนี้อ่าศพมันนี่ตกลงมาข้างล่างเป็นประตูใหม่อีกแล้ว โอ้ไปไกลได้อีกอะ ขอบคุณครับโอ้โห Thunder God เยี่ยม เยี่ยมเลย item ไหนวะ Spirit Light of God Spirit Devil อันนี้ไปเพิ่มจำนวนคีของริวใช่ไหมอ่างั้นใช้เลยแล้วกัน ใช่ปะ อ๋อไม่นับอ๋อนั่นไงได้มาหนึ่งเม็ดแล้ว ส่วนนี้เอาเลยครับเพิ่มความยาวของหลอดเลือดจัดไปชิงนี่เรียบร้อย ยาวขึ้น เยี่ยม ไป เราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมคราวนี้เพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียว แต่จะโดดลงไปเลยก็ไม่ใช่ ใช่ปะงั้นเราต้องลงไปต้องลงแบบทางเดิมต้องลงทางเดิมอีกแล้วใช่ไหมสูตรเดิมใช่ปะก็คือลงตามสูตรเดิมแล้วมัน มันก็ซ้ำที่เดิมอีกแล้วอ่ะมันมีอยู่ที่เดิมมันหลาย chapter นะเว้ยรู้ป่ะเกมเนี้ย ยังไม่หมดอีกเหรออะไรเงี้ยเข้าใจไหม บางทีมันก็น่าเบื่อใช้ฉากเดิมบ่อยๆเข้าใจไหม อืม เออเข้าไป เออเรียบร้อย เออ อ่ะเรียบร้อย โอเควิ่งก็ได้วะ ไม่มีทางเลือกไงเพราะมันก็ใช้ฉากเดิมมันต้องวิ่งไปเรื่อยๆอยู่แล้วจุด save อีกแล้วอ่ะ save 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 หน่อยแล้วกันไหนๆก็มาถึงแล้ว <laughs> โอ้ยเหนื่อย เมื่อยล้าเหลือเกิน คือคืออะไรอีกนะไอการใช้ฉากเดิมมันก็ดูดีมันก็สนุกที่มันตรงที่เราแบบเราได้จำทางเดินเองแต่บางทีมันก็น่าเบื่อที่มันต้องนี่แหละมันก็มีอยู่แค่เนี้ยก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แค่เนี้ยแล้วมันเจอศัตรูเรื่อยๆด้วยอะอะไรเงี้ยเออมันลำบากตรงนี้แหละ กระโดดลงตรงสูงได้ไหมเนี่ยกลัวตกลงไปตายจังเลยโดดได้ไหม โอ้ได้เว้ย <laughs> โคตรสูงเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเจอนี่หว่าโอ้สุดยอดเกลโดสครับดีมาก แล้วก็ อ่าไม่มีอะไรคนนี้ก็ตามจังเว้ย มึงก็ตามกูจังเลยคนนี้อืมโอ้ยมึงจะสะกิดตูดกูทำไมเนี่ยเออ ตูดกูไม่ลอยหรอกอืมตูดไก่เอานั่นจะจะสงบสิพี่เออนั่นแหละ เมื่อกี้ประตูตรงไหนนะประตูตรงนี้ใช่ไหมอ่านั่นไง ไปแล้วกันไม่สนใจพวกนี้ละเสียเวลา ไปเปิด ละมวนหน้าเป็นนินจาเกี่ยวอะไรกับอียิปต์ว่ากูสงสัยตรงนี้แหละ โคตรจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย จ้าโอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วโอ้นี่อีกแล้ว ธนูทั้งนั้นอืมขอหนึ่งทีโอ้ย อ่าอุ้ยอู้อู้ชิต โอ้ชิต อู้ชิตกูปาแล้ว กูปาแล้วอืม ปาแล้ว โอ้ รู้สึกว่านินจากระจายระเบิดใช้ได้ผลเว้ย เออปาไปนั่นแหละ ตูมครับ ฮึบโยก ฮึส ฮึสฮึสฮึส ฮึส ฮึสฮึสฮึสอืมนั่นแหละเจ็บหัวเลยทีเดียว เก็บเลือดโอ้เลือดเต็ม ไม่พอเล่นเป็นเร็วรู้สึกว่าพี่ชินมากกว่าเพราะมันเร็วไงเลเชลช้าช้าไปหน่อยหนึ่งสำหรับพี่นะ มันพี่เลยถนัดชินถนัดเร็วมากกว่าจะเป็นชินซะแล้วจะ <laughs> คนเรื่องอะไรวะเนี่ย ถนัดถนัดเร็วมากกว่า ได้เอ่อต้องการสิบสามตัวอ่าโอเค Dragon Sword อัปเกรดโอ้โหจัดเลย ติงติงติง ก็มันก็ด่าเล่มเดิมนะมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากมายอ่ะอัปเกรดเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอตังค์ไม่เหลือก็จะมาบ่นอีกว่าตังค์ไม่พอเนี่ยพี่นะ มีกี่ชิ้นอ่ะเพิ่มไปอีกสองอ่ะบาทจัดไป ขอบคุณมากครับลุง คือลุงบางทีลุงลุงให้ผมฟรีบ้างก็ได้นะเพราะว่าผมจะปกผมจะปกปกจะปกป้องโลกเนี่ยมึงลุงเข้าใจไหมเนี่ยคุณคุณคุณมึงลุงเข้าใจผมไหมเนี่ย เข้าใจไหม คือคนมันจะปกป้องโลกอ่ะและไม่ทำไมมันจะมาขายของให้คนที่จะปกป้องโลกอีกเนี่ยพวกคุณลุงนี่แบบนิสัยมากอ่ะ <laughs> นึกถึงไอ้เกมอะไรนะพวกเจเป็น อาร์ พี จี ใช่ไหมที่แบบเป็นพวกเกมเก่าๆที่แบบเดินเข้าบ้านคนอื่นแล้วไปเปิดสมบัติชาวบ้านเขาแล้วขโมยตังค์เข้ามาใช่ไหม ฮีโร่ไงฮีโร่อะไรเงี้ย อ่าสักอุ้ยเจอพอดีขอบคุณครับ นี่ก็มีกอง Light of God ขอบคุณครับ บันไดนี่แม่งดูไม่ดูไม่มั่นคงเลย นั่นไงกูว่าแล้วตอนนี้ cutscene ต้องตกไปข้างล่างใช่ไหม มาเร็วพังสะพานดีกว่านั่นไงอ้า บังอาจพังสะพานทำไม โว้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 มีตัวเร็วด้วยมีตัวเร็วด้วยมีตัวเร็วด้วยอย่าพึ่ง ฮึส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  ฮึสจ้าฮึสจ้า เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเอ้ยไม่ไม่เข้าฮึส ฮึจ้าจ้าฮึจ้าจ้าโฮ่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 จ้า ฮึจ้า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 เตะเตะเตะจ้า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 เตะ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 เสียบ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  ไอ้นั่นอีกเอาไม้ธนูเว้ยธนูอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบมุมหลบมุมนี่ไม่โดนเอาไปกินเอาไปกินเฮ้ยย่อตูมเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงอ่ะระเบิดเจ้าใจระเบิดโคตรแรงอ่ะ ไม่หมดอีก ไอ้ตัวเล็กก่อน ขอแนะว่าตัวเล็กก่อนโอ้ ฮึจ้าฮึโอ้โอ้ฮึโชโชเชโชจับนี่ไม่ได้ใช้ตั้งนานนี่มงพื้น หายไปตั้งนาน กลัวธนูแค่นั้นแหละ เฮ้อโฮฮุบโฮ ฮึโจโฮฮุบโอ้โฮโชโฮโช เฮ้ยโอ้จะตูด ตูดกูไม่ไรหรอกอย่าพึ่งฮึบย่ออ๋อจะ <laughs> อย่าหมุนอย่าหมุนเยอะ หลบยาก ฮึโจโอ้ฮึโจโจฮึโจ ฮึโชหลบ <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมเห็นเห็นไอ้ตัวที่จะเข้าตัวเราไหมหมุนนั่น ย่อฮึยืดจะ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 ไม่อย่าอย่าอย่าขอย่าขยมอย่าขยม ฮึบยึงเรียบร้อย ฮึบฮึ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 เรียบร้อยโอเคฮึโดดหลบโดดหลบเลือดเลือดขอเลือดฟรีฮึบ ฮึบฮึบฮึบโยกฮึบไอ้นั้นก่อนเออขอหนึ่งทีฮึฮึยืดย่อฮึชุบชุบสปินไหลลาวโช ฮึโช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 เตะเตะเตะโชเชโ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 ชเตะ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 โชเชโชสับ ฮึบฮึบฮึบชอ ฮึบโชโชเรียบร้อยฮะ เสร็จไม่หมดอีกเดี๋ยว แน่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 จะเอาให้ได้เอาให้ได้ใช่ไหมอืมฮึโจโจ เรียบร้อย ฮะ เสร็จอ่ะ อ๋อต้องต้องเข้าสองประตูเมื่อกี้มันเห็นมันเห็นสองประตูเอาโยนมาอีกแล้ว
水中に潜る場合は
เอ่อเมื่ออยู่ใต้น้ำ
ブレスゲージに注意ぞ。
พยายามอ่าดูที่พยายามอย่าลืมมองที่เกจของลมหายใจอ่าเพื่อจะที่จะระวังอ่าโอเค
息が続かないと瞬く間に体力が失われることとなる。
จะปาแล้วปาทำไมเนี่ยโอเค จะได้ดาวกระจายจะปาทิ้งทำไมเนี่ย ได้ยาเพิ่มเลือดแย่ เฮ้ยโชโฮโฮหลบใต้น้ำหลบนี่หลบไม่โดนไม่โดน ไม่โดนดิจิตอลแบบว่าดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลถึงแล้ว <laughs> ฮึฮึบดาวกระจายไปฮึโจ ฮึจึจึฮึจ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 ึเตะเตะจึจึจึโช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 เตะเตะช่อฮึโชเชโชโชเชเรียบร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮึบ โอเคกดอ่ะ ก็จะเปิดอันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วไปอันที่สองนี่ไงเปิดอันที่หนึ่งเดี๋ยวต้องเปิดที่สองต่ออีกนั่นแหละ ลำบากลำบนเหลือเกินเย่ เป็นประตูรูปงูซึ่งก็ไม่เข้าใจว่านินจามันเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับไอไอประตูไอไออียิปต์ขนาดนี้ จูว่าจ้าเฮ้ยมันมีใต้น้ำด้วยนี่หว่า ดำน้ำไงอ่ะ นี่ดำน้ำไงครับตัวเธอ ดำน้ำอ่ะ ดำน้ำยังไงอ่ะ ไม่มันมีของใต้น้ำด้วยอ่ะเห็นป่ะ โอ้กด X โอ้โอ้ โอ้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 กดไงเนี่ยออกกดนั่นแหละได้ของแล้วเรียบร้อย cannot carry ของเสือกเต็มอีก exit devil way โอเค exit devil way ยูดเลย ก็ไหนๆก็มันได้ได้ฟรีอยู่แล้วไงก็เก็บเลยนั่นแหละ อ่า นี่เราเก็บแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เก็บแล้วใช่ปะ อ๋อเก็บแล้วโอเค ฝั่งนู้นไม่มีเนาะ ขึ้นเลยทั้งนั้น เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันดำน้ำได้ด้วยพี่เพิ่งรู้เนี่ย ไม่เคยดำน้ำมาก่อนเลยเกมนี้ ก็มันมันไม่น่าจะไปดำน้ำได้ไงมันคือมันเป็นเกมแอคชั่นไงจะดำน้ำทำไมจริงปะ ก็เลยสงสัยไงจะดำน้ำดำน้ำทำไม เจออีกแล้วเหรอ อ่ะมา โอ้โอ้ย่ออู้เฮ้ยโจโจโอ้เฮ้ยโจเฮ้ยโจ จึ๊ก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 โชเชโชโชโชเชโชโชเตะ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 สับโอ้กันเฮ้ยโชโชโชเชโชโชโชเชโชเตะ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 โชเชโชโชโชเฮ้ยโชเฮ้ยโชโฮเฮ้ยโชโฮเฮ้ยโชโชโปโชฟาดฟาดมั่วมั่วอย่างเดียวช่วงนี้คอมโบเราคนอ๋อจำจำกระเด็นไกลเลยกูทีนี้ เฮ้ยโจ ย่อเฮ้ย เตะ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  เฮ้ยโชโฮโชเตะเตะ เฮ้ยเฮ้ยโจโจโชเตะชูโฮโชโชเชโชโชโชเชโช โชโชเชโชโชเชโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวฮึบโชฟาดโชโอ้โชหลบช่อฮึบฮึบ ย่อ ฮึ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 จ่อฮึฮึจ่อโฮเรียบร้อยฮะ บอกตรงที่ฟันเมื่อกี้กดมั่ว คือกดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรัวพร้อมๆกันอ่ะเออกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันติดท่าเองอ่ะนั่นแหละเห็นไหม เจ๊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  เจ๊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 โชเชโชเช อ่ามาหัวหลุด หัวหลุดยังไม่ยอมตายอีกก็เป็นซอมบี้นี่นะ คือโจโฮโจเรียบร้อยเก็บ อะไรมาเก็บเก็บหมดช่วงนี้ ไปประตูที่สอง เปิดมาฮึบม้วนหน้า โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงไม่ถามกูก่อนเลยเหรอว่ากูพร้อมไหม อ่ะเจ๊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 เตะเตะเตะโอ้ไอ้นี่ก็ตามจัง เดี๋ยวมีอะไรบ้างธนู แล้วต้องใช้ธนูแน่นอนด่านนี้พี่ว่า โอ้ย รำคาญไอ้พวกตัวเล็กๆนี่จังเลยอืม เอ้า เข้ามาตรงไหนเนี่ย What the fuck เดี๋ยวมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โห เจอของอย่าพึ่งอืมเก็บ ของเต็มอีกแล้วโอ้ทีเงี้ยแม่งของเต็ม จะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไง ไต่กำแพงไปอ่ะ โอ้ยอือหือเจ็บ เออเรียบร้อยเลือดเอามา จะขึ้นไปยังไงอ่ะ อ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแวบแวบแวบอือหือตาดีขอบคุณครับ น่าจะต้องยิงธนูใส่ไอ้ตรงนั้นแหละไอ้อันนั้นแล้วก็วิ่งข้ามมาใช่ไหม เออใช่พี่ว่าน่าจะใช่แล้วจังหวะใช่ ดูจากลักษณะแล้วคงต้องต้องดิจิตอลกันอีกเยอะ อ่าใช้ Projectile Weapon เป็น ไหนวะธนูโบอ่านี่ไง แล้วก็ ใช้ไงวะลืม ธนูกดค้างอ่านั่นแหละ นะใช่จริงด้วยแล้วมันก็จะเปิดสะพานให้เราแล้วต้องวิ่งไปโอ้โหแล้วมีซิกแซกด้วย โอ้จะ <laughs> วิ่งถึงวิ่งปุ๊บก็โดนเลยโอเค เอาเอาจะ ใจเย็นดิ มึงต้องยิงพวกนั้นก่อนแล้วกันพี่ว่า มาโดน sniper ธนูกันมา <laughs> เอาสิ เรียบร้อย ฮะสองธนูเพิ่ม ได้มันมันกันละทีนี้มา sniper แข่งกันเลยมา แม่นกว่ากันจัดมา โอ้จบ โอเคมันแม่นกว่านิดนึง โอ้จบ โอ้ยมึงก็แม่นไปนะบางทีเนี่ย นั่นแหละมันยิงไม่แม่นละนั่นแหละเรียบร้อยซัดเลยตรงนี้แหละ เรียบร้อยอ่าเรียบร้อย ขอขอของคืนด้วย อืม ยิงเข้าไป โอเค โอ้ ฮึบ ฮึบอ๋อจะโอเคไม่เป็นไรยังไม่ตก อ๋อจะ <laughs> นี่ตกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันก็ยากไปนะพี่ว่า จังหวะมันไม่มีไงเกมมันเร็วไปพี่ว่า อย่างหนึ่งเหมือนกับเหมือนกับเรายังไม่โดนเรายังไม่โดนแตะต้องมาอะไรไอ้ลูกตุ้มบ้านนี่เลยนะแต่มันโดนตีอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับมันเช็คว่าตรงนั้นโดนนะเข้าใจไหม เอ้าแล้วตกนี่อีกเอ้าเอ้าตายแล้วตัวเธอ ตกแล้วนี่หายด้วยเอ้าต้องยิงใหม่อีกอ่ะสนุกแล้วมึง ลำบากตรงนี้แหละ ฮึบต้องโดดเอาพี่ว่า โอเคโอเค อันนี้ต้องเลี้ยวตอนมันไป ปั๊บ โอเคอันนี้ต้องไต่กำแพงไป ฮึบ อ่ะเรียบร้อย ลำบากไปนิดนึงแต่ก็ยังผ่านไม่เป็นไรถือว่าโอเค เย้เปิดประตูอันที่สอง จริงๆบล็อกประตูแค่นี้พี่ว่าทุบก็พังแล้วมั้งหินแค่เนี้ย เอาหน่ะไปแค่วิดีโอเกมใช่ไหมมันไม่ต้อง make sense มากก็ได้ใช่ไหมเออก็จริงอะนะ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก make sense ไปก็ไม่มัน วิชวิชอันนี้เราเก็บไม่ได้ใช่ไหมอันนี้มันคืออันนี้ใช่ปะจะได้กินเลยไงกินแล้วก็ไปเลย ใช่นี่แหละ แดกแม่งแล้วเก็บใหม่ ทำไมว่าเป็นนินจาพกของแค่นี้ไม่ได้ฮึ เซ็ง ขอกระสุนคืนเย่ ไป น้องก็อาจจะคือน้องพี่เข้าใจอยู่ว่าน้องบอกก็มาบอกว่าใช้กระบองดีกว่านะพี่แต่พี่รู้สึกว่าพี่พี่ชินกับไอ้ดาบดาบ Dragon Sword มากกว่าจริงพี่ยอมรับ เอาชิ้นอื่นพี่ไม่ชินจริง Dragon Sword มันรู้สึกว่ามันมีความเร็วและความ balance ที่ดีกว่าเข้าใจไหมความ balance ที่สูงพี่ชอบความ balance ของเกม อ้อ เจอบอสอีกแล้ววะโอ้ โอ้มึงอีกแล้ววะ มึง reuse บอสกันอย่างนี้เลยเหรอ เออ อ่าอุ้ยเจ็บอืมตัดออก มา มาโอ้จะ เดี๋ยวเลือดเลือดฟรีขอเลือดฟรีก่อน อ้อมตูดมันก็ได้ จะ เออเออเรียบร้อยลินปูมา ย่ออือย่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 อครึ่งหลอดครึ่งหลอดบอกไว้ก่อนว่าครึ่งหลอด ว้าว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  ย่อ โอ้จะ อืมฟาด ฟาดอ๋อจะจะสะบัดทำไมฮะ เอาเลือดมานั่นแหละ ฮึบ ฮึส ฮึส โอ้จะ กระเด็นออกมาอีกแล้วเออตัด ย่อย่อ ย่อโจโจโชเชโชโชเชโช โชเชโช โชโชเอ้ยนิดเดียวเองวะโถย มันต้องลำบากมาฟันอีกรอบเนี่ยแค่นั้นแหละมันสองทีได้จริงๆโอ้จะ อ่า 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 มันจะยิงน้ำอีกเยอะไหมเนี่ย tentacle เนี่ยนะอืมเรียบร้อย ตาย โอ้ก็จะตายได้ บอสตัวเดิมเนี่ยบอสก็ตัวเดิมแท้ๆยังจะยังจะต้องตีอีกเนาะตัวเดิมแท้ๆเลยอะอะไรเงี้ย มีทางกลับขึ้นไปแล้ว บอสก็บอสตัวเดิมอ่า Thunder God อีกแล้วดีมาก โอเคถือว่ายอมสู้ก็ได้ ได้ทันได้ได้ Thunder God ก็โอเค เลือดจงยาว ชิง นี่ โอ้เลือดอย่างยาวบอกไว้ก่อนงานนี้ แล้วมาแค่นี้นะโอเค ไม่ว่ากัน เปิดประตูเข้ามาแล้วกัน ฮึบโจโชเชโชเชโชโชโชเชโช ต้อง loading ฮึบอืม อ้อถึงฝั่งนี้พอดีใช่ไหมแล้วเก็บไอ้นี่ Jewel of Demon Demon Seal มันใช่สอกไอ้นินปูปะ ไม่ใช่นินปูนี่หว่า อันนี้อ๋ออันนี้แบคเคอรี่ไม่เอา เมื่อกี้คงเป็นของทั่วไปแหละมั้งเนาะเอองั้นก็ไปกันต่อแล้วกันทางนี้แหละ จุด save เย่โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจบ part ที่นี่ก่อนแล้วกันก็ก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe favorite จะเจอกันเจอกันนะครับสวัสดีครับผม ไปละ save ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ